สวัสดีค่ะ จากบริษัท Orange Innovation จำกัดนะคะ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูเกี่ยวกับเครื่องวัดแก๊สของแบรนด์ Honeywell นะคะ รุ่นนี้เลย จะเป็นรุ่น ppb RAE 3000 นะคะ รุ่นนี้จะมีกระเป๋าหนังสำหรับพกพานะคะ ใช้ถือแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในเครื่องค่ะจะมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าหนังนะคะ วิธีการเปิดก็เปิดได้ประมาณนี้ค่ะ เปิดเครื่องเปิดมาก็จะเจอกับตัวเครื่องพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับก็คือมีในส่วนของ ตัวเครื่องนี้นะคะ ตัวเครื่องจะเป็น ppb RAE 3000 นะคะ ของแบรนด์ Honeywell นะคะ ใช้สำหรับวัด VOC ในระดับ ppb นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ โผบนะคะ ที่สำหรับเอาไว้ใช้ต่อกับหัวของตัวเครื่องในส่วนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่สำรองนะคะ อันนี้จะเป็นสายเกี่ยวกับการดึงข้อมูล Data นะคะ อันนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับ ให้ทาง บริษัทที่รับสอบเทียบนะคะ ตรวจเช็คดูเครื่องนะคะ ลูกค้าจะได้รับไปในส่วนของฟิลเตอร์ 1 ชิ้นนะคะ สำรอง 1 ชิ้น แล้วก็เป็นอยู่กับบริเวณโพบอีก 1 ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถุงสำหรับเก็บแก๊สนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดของตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตนะคะ อะแดปเตอร์ก็จะมีหัว มาให้นะคะ เรียบร้อยเลยต่อกับตัวชาร์จนะคะ ต่อกับตัวชาร์จตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้าก็จะได้รับไป ประมาณนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะกรณีซื้อเครื่องใหม่ ไปพร้อมกับเอกสารสอบเทียบนะคะ จากแลบของเราโดยตรงนะคะ ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ Honeywell โดยตรงในไทยค่ะ แล้วก็มีห้องแลบสอบเทียบที่เป็นมาตรฐาน ISO 17025 ด้วยค่ะ ทางด้าน VOC เราก็ได้รับการรับรองนะคะ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูเกี่ยวกับเครื่องวัดสารระเหย VOC นะคะ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ Honeywell นะคะ โมเดลก็คือ ppb RAE 3000 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดเครื่องนะคะ วิธีการเปิดเครื่องก็คือคุณลูกค้ากดปุ่มกลางนี้ค้างไว้นะคะ เครื่องก็จะแสดงหน้าจอ ทางนี้จะเป็นในส่วนของทางด้านเสียงนะคะ แล้วทางนี้จะเป็นในส่วนของด้านปั๊มนะคะ เครื่องก็จะรันไปนะคะ หน้าจอที่แสดงผลก็คือจะมีเป็นในระดับของ ppb นะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการชาร์จแบตนะคะ ดูแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บ Data นะคะ หน้าจอก็แสดงผลเป็นเกี่ยวกับไอโซบิวทิลีนนะคะ เกี่ยวกับตอนนี้ก็อยู่ของเราก็อยู่ที่0 ppb นะคะ ตัวเครื่องนะคะสามารถเปิดไฟได้นะคะ โดยที่กดปุ่มนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเปิดไฟในการวัดในที่มืดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อในส่วนของตัวโผบให้ดูนะคะ วิธีการต่อก็หมุนตัวนี้นะคะ เข้าไป หมุนให้แน่นนะคะ เมื่อตัวเครื่องนะคะ ต่อกับโผบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอเราก็จะแสดงผลค่า ppb ตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 140 ต้นๆนะคะ วิธีการใช้งานเครื่องก็ประมาณนี้ค่ะ หากคุณลูกค้านะคะ ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปิดเครื่องนะคะ ก็สามารถกดในส่วนของปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ ประมาณ 5 วินาทีนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
วันนี้จะมาสอน วิธีการชาร์จแบตนะคะ รุ่น ppb RAE 3000 บวกนะคะ ค่ะ ก็อย่างแรกเลยแล้วจะมีแท่นชาร์จนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จนะคะ ตอนแรกที่ได้เครื่องมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เราทำการใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีถอดนะคะ ก็กดลงมาแล้วมันก็จะเด้งมาเลย โอเค แล้วก็จะเป็นสายแบบนี้นะคะ วิธีเสียบนะคะ ก็คือดูตรงนี้นะคะ ที่เป็นปุ่มไฟนะคะ จะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือเราก็จะอยู่ อันนี้ก็คือที่เสียบสายชาร์จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองเสียบแท่นชาร์จนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมุนดู บิดหมุนให้มันแน่นนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณแบบนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานะไฟ ทีนี้นะคะ แล้วก็เสียบ รูมันจะอยู่ตรงนี้ด้านข้างนะคะ สมมติเราอยู่เราหันข้างหน้ามาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสียบตรงนี้ ทีนี้เราก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านอะไรได้ปกติเลยค่ะ ถ้าทีนี้ ชาร์จหรือใช้งานเสร็จนะคะ ก็ กดดึงออก แล้วก็ หมุนออกเหมือนกัน แล้วก็หมุนออก เหมือนกันค่ะ สองข้างเลย ก็เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะวิธีการชาร์จแบตของรุ่น PPB RAE เบื้องต้นนะคะ หากลูกค้านะคะจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือมากกว่าที่การแบบชาร์จแบตหรือจะถามอะไรข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามทางบริษัท Orange Innovation ได้เลยนะคะ ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Brand Honeywell นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากคุณลูกค้านะคะท่านไหนสนใจเกี่ยวกับเครื่องวัดสารระเหย VOC ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางบริษัท Orange Innovation ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ